สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะเราก็จะมาเล่นแบบพิเศษไรคุณไปเริ่มกันเลยค่ะ อุ๊ยขอตังค์หน่อยนะตัวเอง แต่เกียว อีนี่ใครเนี่ย โอ้โห กระโดดรอดเต้นใหญ่เลย มาขออาวุธหน่อยละกัน ขอบคุณนะ โอ้
Bombastic side eye. Criminal offensive side.
โอ้โห น้ำเป็ดเลยอ่ะ ไปต่อนะทุกคนค่ะทุกคน ฉันได้อาวุธมาแล้ว สวยมาก อาวุธนางฟ้า มันเลิศมากเลยจอ เราเจอคนที่เขากำลังสะสะสักกันเราไปดูกันเลยดีค่ะนั่นไง ไปกัน ตายซะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันมีนะ ดู อีกตัวหนึ่ง นี่โอ้ยล้มเลย คืนมาได้ปะบอกให้เอากูคืนมา สะใจที่สุดเลยอ่ะ กลับมาบ้านนี้เหมือนเดิมแล้วกัน มาดูสิมันหมังเป็ดอะไรยังอยู่หรือเปล่าเนอะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ตัดสายไปเลยอีดอก
อุ๊ย sorry นะ พอดีเจไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
Bombastic side eye.
อุ๊ย ด่าเราเหรอ อย่าด่าเราเลย ทุกคนมี fairy มาบุกบ้านเราด้วย เราเจอ fairy ตัวจริง ดูสิทุกคน
She was a fairy.
ว้าว fairy สวยใช่ไหมคะนะคะทุกคน เร็ว เอาตัวนี้แล้วกัน ไปจ้า ตายซะ อุ๊ย มาทำอะไรหรอ อุ๊ย เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจอยากขอโทษนะ อุ๊ย อีนี่มาทำไมคะ ไอ้ ดักหน้ามันกว่า โอ๊ย อีกตัวหนึ่ง Oh my god ดักหน้ามัน ดักหน้ามัน อุ๊ย มีคนพิมพ์ด่าเราด้วยเหรอเนี่ย เออ ไม่ต้องสนใจหรอก ดักหน้ามัน ดักหน้ามัน อุ๊ย มาแล้วเหรอ ตาย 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 เออเออเคนที่สุด อุ๊ย ข้างล่างใครเอ่ย ไม่ทันนะ ไม่ทันค่ะทุกคนค่ะ สโรก อุ๊ย เจ๊สวยไหม ไปกัน อุ๊ย มาแล้วนี่ไง เอามันเลย ไม่มาหรอจ้า ถ้าไม่มาฉันบินไปนะ จะพุ่ง แขนนี้นี่สุดๆ โอ้ย ขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ โอ้ ฆ่ามัน กำจัดไปได้อีกหนึ่งตัว เอ่อ ทุกคนเราขี้เกียจเล่น ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันนะคะ แล้วก็กด subscribe สำหรับวันนี้ คุณโมเดิร์นขอจบรายการเป็นเท่านี้ ขอบคุณค่ะ